23 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ อะไรไม่รู้รถยนต์ก็ได้ มอไซค์ก็ได้ ตัวนี้เป็น โปรเจคเตอร์ครับ ก็มีอุปกรณ์ที่ผมตัวนี้ผมมีชุดเดียวนะ ผมซื้อมาจะใส่รถแต่ไม่ได้ทำ มันมีวงแหวน2ชั้นเนี่ยชั้นนอกกับชั้นในเนี่ย เห็นปะมันมีสายแยกมาเนี่ย นะครับ อุปกรณ์ก็ เนี่ยมีไอ้พวกบรรดาชิ้นส่วนต่างๆ ที่มันเป็นตัวเหมือนกับเป็นขา อันนี้ขา H4 ของรถยนต์ ก็แล้วก็แถมหลอดซีนอน อีกหนึ่งหลอดอีก หนึ่งคู่ ซีนอนตัวนี้เป็น 6,000K เนี่ยครับ 6,000K ก็สีขาวๆหน่อย ก็ราคานี้ผมระบุลงไปในนี้เลยแล้วกันนะ 1,000 บาทนะครับ สนใจก็ มารับได้หรือว่า อยากรู้อะไรก็โทรมาถามได้ ครับ ก็เป็นขา DIY เหมือนกันนะ โอเคครับผม